ก้านไม้หอมมาแล้วครับก้านไม้หอมก้านไม้หอม ก้านไม้หอมกลิ่น ไปพัก กลิ่นหอมมันจะเป็น นะครับตัวนี้ก้านไม้หอม กลิ่นแบบหอมอ่อนๆนะหอมอ่อนๆแล้วก็แบบ มันจะทำให้เราแบบรีแลกซ์ นะมันเหมาะกับการกระจายกลิ่นในห้องที่แบบ ห้าถึงสิบสอง ตารางเมตรส่วนผสมน้ำมันอโรมาไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่น้ำผสมน้ำหอมนะครับ ฝาจุกเนี่ยเปิดปิดง่ายนะครับอย่างที่ผมเปิดปิดให้ดูนะครับเวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดฝาจุกได้นะกลิ่นเนี่ยไม่ฉุนจมูกครับ นะทำให้เราได้รับบรรยากาศแบบกลิ่นอ่อนๆนะครับนอนหลับสบายนะครับหนึ่งขวดบรรจุห้าสิบมิลลิลิตรนะฮะหอมทนนาน สามถึงสี่ สัปดาห์ ก้านไม้หอมที่เปลี่ยนบรรยากาศห้องธรรมดาของคุณให้ดูเหมือนอยู่โรงแรมนะครับ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทที่ท่านเห็นอยู่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสามารถไปช่วยอุดหนุนผู้ประกอบการกันได้เลยนะครับ